เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอก เขาวิ่งไปอะไรเนาะ อะไรเกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้นนะคะ
โอ้เห็นวิ่งมาก็เลยนะครับผม ก็พวกเราก็มาส่งเนาะ
นึกว่าชัยเป็นอะไรชัยชัยก็เลยวิ่ง
พอดีมีสัมภเวสีมาขอส่วนบุญก่อนเดินทางก็เลยอนุโมทนาบุญให้เขา
เลอฝังด้วยไหมฝังด้วยไหม
ทั้งฝังทั้งกบเลย
โอ้เหรอ
ฟังหน่อยเขา
เหนื่อยเหนื่อยป้าคำใสก็เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย
มานี่ก่อนมานี่ก่อนพี่ชัย
โอ้ยหายใจไม่ออกเลย
โอ้ยตรงนั้นมันฮอนแดดผมจนดำแล้ว
เหมือนจะมีเรื่องอะไรใหญ่ ๆ เลย
นั่นแหละ
เป็นไงเป็นไง ก่อนจะกลับมีสัมภเวสีมาขอส่วนบุญเหรอ
เดี๋ยว
สัมภเวสีมาขอส่วนบุญ มีด้วยเหรอ
ครับ
เอาทำอะไร
ก็พี่พอลลี่ อันแรกขอขึ้นหัวข้อพี่พอลลี่นะครับว่าจะยกให้สองงานอยากให้เป็นคนกกอก
โอ้
แต่ว่าแกบอกจะยกให้สองแปลง แต่ว่ายังไม่รู้นะ เพราะว่าเอกสารยังไม่
รู้สึกว่า
น่าจะนาน
นี่รู้สึกว่าพี่พอลลี่ไปพักที่ต่างประเทศนะช่วง
โอ้ยังไม่กลับมาใช่ไหมฮะโอ้ยังก็รอ10 ปี 15 ปีก็รอได้นะครับมารอนะรอได้
นี่ไปกัน
พอดี
นึกว่าไปแค่วัน
FC กำลังว่าจะขึ้นไลฟ์ทัก FC จะบอกว่าจะเดินทางนะครับ ก็ไม่คิดว่าเปรตมันจะป่วนโอ้ไม่เป็นไรผมเอาแบบนี้ดีกว่า ผมชอบแบบนี้
ใช่ใหม่มากเลยนะ
นะครับก็เลยบอกว่าผมจะเลย FC มาปูเออมี FC สายพวกเขาเรียกว่าเป็นเปรตเขามาขอส่วนบุญไม่ให้มาปวดเขามาขอส่วนบุญ ก็เลยสอนเขานะครับ ก็เลยสอนนิดๆหน่อยๆให้ไปศึกษากฎหมายมาใหม่นะมันเป็นพื้นที่เขาว่าพื้นที่นะครับ
เราไปสนใจ เดี๋ยวไปฟังเขาพูดสักหน่อยนะ
ก็อย่าเอาประเด็นตรงนั้นตรงนี้มาไปศึกษาให้ดีแล้วค่อยมาคุยในไลฟ์สด
โอ้โห มีไม้ด้วย
ไปหน่อย
มีไม้
อย่าเพิ่งเอาไมค์เลยครับ แล้วก็มีประเด็นนะครับ ที่เขาว่าอย่างนู้นอย่างนี้ก็เลย โอ้ไม่อยากไปให้ค่า แล้วก็มีคนเอาไปว่าคนไปเอาไปแขวนร่วมด้วยช่วยกันใช่ไหม
อ้าว
เอออย่าอ้าวสินะฮะเกิด
เอาแสดงว่ามีผมด้วย
ใช่
ไม่น่าผมนอนปวดคอ
เออดีนะปวดคอ
ทำไมถึงปวดคอ
ผมปวดตรงนี้
เพราะว่าเขาแขวน
โดนแขวน
โดนแขวน
ดีนะ
แขวนที่คอเลยใช่ไหม
ผมปวดคอบังเอิญคอผมมันแข็งนะครับมันเลยแกว่งได้
โอ้นั่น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 
กัปตันไม่มีใช่ไหมครับ
มีนะ รู้สึกว่าจะขึ้นทั้งทีมปวดเลยมั้งทีมเราเนี่ย
โอ้ทั้งทีมเลย
ใช่ ทีมเราขึ้นทั้งทีมดีนะบอสไม่อยู่
แล้วก็พี่ชัยก็ฝากอะไร
นะ
งั้นทีมผู้หญิง
ก็อ้าว
ยัง
ไม่ได้กดอัดพี่น้องเอ้ย
ว้าย
ผมบอกแล้วโอ้ยนะคือลืมได้ยังไงมันกดแล้วมันเด้งไงมันร้อนเครื่องมันร้อนมัน
บอกแล้วให้ผมถือให้
นะครับร้อนเผาเลยนะก็
ยังไง
ยังไงครับ
สรุปประเด็นอะไรเนี่ย
โอ้ประเด็นเปรตเข้ามาป่วน
เปรตเข้ามาป่วนในช่อง
มีคนเอาไปแฝนมีคนเอาไปด่าไปว่า
โอ้ยผมชินแล้วนะ
ผมก็เลยบอกว่า โอ้ยผมไม่ให้ค่า
ไม่ให้
เพราะว่าเวลาผมอะมันมีค่ามากกว่าไปนั่งฟังไอ้ไร้สาระ
ไอ้
นะครับ
ไอ้ไร้สาระ
ไอ้ไร้สาระ ไม่รู้จะตั้งชื่อให้มันเป็นอะไรแล้วจนเหนื่อยนะครับ ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะครับโอ้โหนะครับทำไมลุงพลไม่ไปแบบนี้บ้างครับ ลุงอยู่ไหนอะ
เข้าใจลุงเลยใช่ไหมครับนี่
เข้าใจเลย แม้กระทั่งกินข้าวคุณถ่าย ผมยังกินไม่ลงเลย
อ๋อ
นะเวลาคุยอย่างนี้โอ้โหมันรู้มันอะไรนักหนานะฮะเข้าใจลุงป้าแล้วว่าเป็นยังไง
เป็ดอันนี้น่ะ เปรียบเทียบเป็นอะไรเนาะถึงดี
โอ้ยมันยิ่งกว่าเปรตยิ่งกว่าสัมภเวสี
ไปรถ
นะครับ
แม่คำใสคิดออกอะนะ
เป็นอะไรครับแม่
ว่าเป็ดอันนี้น่ะ มันไม่ได้กินข้าวนี่ ถ้ามันมีตัวมีตนน่ะ ก็เหมือนเปรียบกับเหมือนขี้หมาที่เขาลดลงแล้วเอาไปห่มให้มัน <laughs> ให้เราฟื้นได้
ผมว่ามันยิ่งกว่าขี้หมานะแม่ มันยิ่งกว่านั้นอีก
เหรอ
ใช่ยิ่งกว่า
เนาะ
ครับ
เอาไปคั่วไหม ถ้ามันมีตัวเอาไปคั่วเนาะ
มีขั้วครับ
เอาทำไง
เหยียบแล้วก็บี้มันเลย เหยียบให้จมแล้วก็บี้ขยี้มันด้วย ผมยังคิดอยู่ ถ้าเกิดวันหนึ่งผมย้ายมาเป็นคนกกอก เกิดวันหนึ่งชื่อผมเด้งในฐานข้อมูลของหมู่บ้านกกอกของมุกดาหารเนี่ย เออหรือเอาเทศบาลหรืออำเภอดงหลวงเนี่ย
ป้าบอลลี่ก็จะแบ่งให้
ใช่นะยังกลัวอยู่นะ
จะแบ่งให้สองงานเหรอ
มันไม่แน่นอนนะ
สองงาน
เกิดผมมีที่สักสองงานแล้ว กลับมาเที่ยวนี้ทำไมชื่อมาเด้งที่ฐานข้อมูลอำเภอดงหลวง
อืม
เป็นคนมุกดาหาร
พี่ชัย
นะ
พี่ชัยหนูให้เท่าแค่เนี่ย แต่ตั้งบ้านได้เสาเดียวเอาป่ะ
มันเป็นตั้งศาลหรือเปล่านะ
ใจดีมากเลยนะคะ
อ๋อป้าคำใสก็จะให้อีกนะคะ เข้าใจไหม
ศาลพระ
ป้าคำใสก็จะให้
เสาเดียว
ครับ
ทางเข้าไม่มี
นี่ผมโรยตัวมาไงเออ
จะได้ป้องกันเปรตได้เจ้าอยู่
เดี๋ยวไม่แน่ครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ไม่แน่ชื่อผมอาจจะขึ้นฐานทะเบียนดงหลวงเป็นคนหมู่บ้านกกอก
จ้ะ
โดยตรง
ถูกต้อง
นะถ้าไม่งั้นล่ะสนุก
คลิปนี้ก็จะประมาณ
นะ
จ้า
ครับ
ครับผม
ขอบคุณที่รับชมครับผม
ตอนแรกกำลังอาบน้ำอยู่ เอาโทรศัพท์เข้าไปด้วยอยู่ไลฟ์สดพี่ชัยเข้าไป
นี่
ถ้าอาบน้ำทำไมเป็นชุดเก่าครับ ตัวยังไม่เปียกผมยังแห้งอยู่เลย
เปลี่ยนชุดเมื่อเช้าครับ
อันนี้ชุดเดิม
เมื่อกี้บอกว่าอาบน้ำอยู่
ดีนะที่
ไม่ เมื่อเช้าน้ำไม่ไหล ก็เลยเปลี่ยนชุดไว้ก่อน
เอาสรุปยังไง
ครับ
เมื่อกี้บอกว่าอาบน้ำแล้วทำไมผมมันไม่เปียก
เมื่อกี้อะไปอาบน้ำอยู่แล้วก็เห็นไลฟ์สด
เอาห้องเอาโทรศัพท์
พี่ชัยขึ้น
อ๋อ
ครับผมก็เลยเห็นกำลังเดือดอยู่ก็เลยรีบมาเลย
เดือดทำไมครับ ผมไม่ได้ต้มอะไรนี่
เราก็เลยรีบตามกันมาเยอะแยะเลยครับ
ไม่คือ
โอ้โห
สรุปอาบหรือไม่อาบน้ำนะ
พี่ชัยครับเดี๋ยวไปแวะหน้าร้านช่างพงหน่อยผมมีของจะเซอร์ไพรส์ครับ
ผมไม่เอานะฮะ น้ำเปล่า
สวัสดีครับ
ไปละ
นี่ค่ะ เก็บได้ครึ่งหนึ่งยังไม่หมดเต็มรถแล้วนะคะนี่
ครับ ตัวนี้คือเม็ดกระบอก
ย้ายบ้านเลยเหรอครับ
เม็ดกระบอกนี่คือ FC
โอ้โห มีมะขามด้วยนะคะ
ผมจะนำก็ทานไปแล้วหนึ่งถุงนะครับ ที่เหลือประมาณ 10 ถุงเนี่ย จะเอาไปถวายวัด วัดสายหลวงปู่ชา
ค่ะ
นะครับ เป็นสายธรรมยุทธสายวัดป่า
ค่ะ
มะขามนะครับ ก็เอาไปฝากเพื่อนๆนะครับ
ค่ะ
ที่อยู่เรื่องระยอง
ค่ะ
นะครับเขาบอกว่ามาจะมีของฝากไหมมี ของฝากจากกกอกมะขามหวาน ไม่ใช่มะขามอันนี้มะขามหวานกกอกนะนะฮะมะขามหวานอำเภอดงหลวงนะครับที่เหลือก็เป็น
แล้ วจะไปกี่วัน
กี่วันน่าจะ
แม่คำใสดูคิดว่ากี่วัน
10ประมาณ 2 อาทิตย์
เพราะว่าย้าย
10 ถึง15 วัน
ประมาณ 15 วัน
อย่าบอกนะว่าไปแล้วหายจ้อยนะ
โอ้ไม่หายครับหายไม่ได้นะครับ
เพราะว่าคิดถึง
คำมั่น สัจจะยัง
เพราะว่าเขามี
คิดถึงนะ
พันธสัญญาอยู่ตรงนี้อยู่
ใช่พันธสัญญายังเหนียวแน่นนะครับต้องอยู่เคียงข้างกันอีกนาน
ใช่ ใช่
ค่ะ
จ้ะ
นะครับ ก็ยังต้อง
ก็
สู้กันไปอีกหลายยก
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
ไปแล้วเหรอ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์